ท่านกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ตามด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง แล้วก็ท่านประสงค์บุรณพงศ์นะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้ก็ขออภิปรายร่าง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. จุดๆในวาระหนึ่งในเรื่องรับหลักการนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการศึกษา คือความสำคัญในการพัฒนาชาติ คุณภาพการศึกษา คือความสามารถในการแข่งขัน ระหว่างประเทศ ประเทศไหนคุณภาพการศึกษาดี ก็จะมีเศรษฐกิจมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะแล้วการศึกษาคือหัวใจ ของชาตินะครับ แต่ยังไงครับท่านประธาน ประเทศไทย ทำไมเราสู้ประเทศอื่นด้านการศึกษาไม่ได้ คะแนนโอเน็ตคะแนนพิซซ่า ของเราทำไมสู้ประเทศอื่นไม่ได้ ทำไมสิงคโปร์ญี่ปุ่นและประเทศเจริญแล้วเนี่ยเขามีคุณภาพการศึกษาที่ดีนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องมาคิดกันนะครับว่า พระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้จะสามารถ ทำให้เด็กเราเก่งดีมีความสุขและการศึกษาของไทย มีความเจริญ ขึ้นได้หรือไม่ การศึกษาที่ดี เด็กต้องดีมีคุณธรรมเด็กเก่งดีมีความสุขมีวินัยมีความซื่อสัตย์สุจริต ท่านประธานครับ มีภาคีเครือข่ายสมาคมผู้ปกครองครูและบุคลากรทางการศึกษา ผมเชื่อมั่นครับว่า ทุกจังหวัดได้มาพบกับสสนะครับ ผมเช่นกันนะครับคือภาคีเครือข่าย สมาคมผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดมหาสารคาม นำโดยท่านสมศักดิ์ภูมิทองผอ.พื้นที่เขตการศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1และคณะนะครับเขาไม่สบายใจนะครับในพรบการศึกษา ซึ่งก็ติดที่โชคดีนะครับว่ารัฐบาลก็ไหวตัวทันแล้วก็ถอนออกแล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไข ใน ฉบับที่ส่งมาวันนี้นะครับเขาไม่สบายใจเรื่อง วิชาชีพครู ต้องเป็นวิชาชีพชั้นสูง ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ถูกเปลี่ยนเป็นใบรับรองคุณภาพความเป็นครู ซึ่งจะส่งผลต่อ การได้รับเงินค่าวิทยาฐานะ ซึ่งเขาก็กังวล แล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาต้องกำหนดชื่อให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยน ผู้อำนวยการเป็นครูใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่าไม่เป็นสาระไม่เป็นหัวใจ ในการที่จะปฏิรูปการศึกษาเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการด้อยค่าลดเกียรติ ศักดิ์ศรีความเป็นครู และวงการการศึกษา ท่านประธานครับ พรบฉบับนี้จะช่วยในการปฏิรูปการศึกษาอย่างไร ให้คนเก่ง ดีมีความสุขและสามารถจะสร้างชาติได้ ซึ่งประเด็นหลายๆประเด็นเนี่ยเพื่อนสมาชิกได้ อภิปรายไปแล้วนะครับ ผมมีประเด็นที่จะเสนอนะครับก็คือว่าการบริหารการจัดการการศึกษาไทยเนี่ยมีปัญหานะครับ การบริหารทรัพยากร มีปัญหานะครับ งบเงิน มาโรงเรียนน้อยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทำให้คุณภาพการศึกษาเราไม่ดีนะครับ เราจะทำยังไงครับที่จะลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสสร้างคุณภาพการศึกษาให้ได้นะครับท่านประธานครับ องค์กรเพื่อความร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจ OECD นะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์กร ที่มีคุณภาพนะครับได้ ศึกษาไว้ว่างบการศึกษาประเทศไทยเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับ 5% ของ GDP ถือว่าสูงถ้าเทียบเท่ากับประเทศ OECD เหมือนกันนะครับ World Bank ได้รายงานในปี 61 นะครับว่าประเทศไทยมีงบการศึกษา เป็นอันดับ 2 ของโลก 17.2% ของงบประมาณนะครับ เราใช้งบประมาณมาก เมื่อเทียบกับงบประมาณประเทศแต่ทำไม คุณภาพการศึกษาของประเทศไทยยังไม่ดีขึ้น คะแนน O-NET คะแนนพิซซ่าก็ยังต่ำลงอย่างต่อเนื่อง และ ไทยยังมีความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาสูงนะครับเขาสรุปว่า เราบริหารจัดการทรัพยากร ไม่ตรงจุดนะครับแล้วก็ผลการวิจัยของกองทุนเพื่อการศึกษาเพื่อการเสมอภาคเนี่ยสรุปว่า เงินไม่ถึงเด็กนะครับเงินไม่ถึงโรงเรียนนะครับแล้วก็เสนอแนะว่าปฏิรูปขบวนการการจัดการงบประมาณเพื่อความเสมอภาคนะครับนี่คือหัวใจนะครับที่ผมจะอภิปรายในวันนี้นะครับซึ่งถ้าเราปฏิรูปด้านนี้ได้นะครับก็จะทำให้เรารู้เป้าหมายทั้งด้านความมีประสิทธิภาพความเสมอภาค จะช่วยให้เด็กและโรงเรียนได้รับจัดสรรทรัพยากรอย่างเพียงพอนะครับ ซึ่งเด็กจะมีแท็บเล็ตเด็กจะมีอุปกรณ์ช่วยในการศึกษาได้อย่างเต็มที่นะครับ นักเรียนมีความพร้อมครูได้รับการสนับสนุนทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นขวัญกำลังใจความก้าวหน้าอุปกรณ์การเรียนโรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดีมีความปลอดภัยส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งกายภาพสติปัญญาและคุณธรรมนะครับแต่ตอนนี้ นักเรียนครูและโรงเรียนมีความขาดแคลนนะครับมีงบประมาณจำกัดนะครับ ก็เป็นที่เหมือนกับที่อื่นก็คือว่าเราก็คงทำผ้าป่า โรงเรียนต่อไปนะครับ เพราะว่าฉบับนี้ไม่มีความชัดเจนด้านการจัดการด้านงบประมาณนะครับซึ่งเราอาจจะมี เขียนไว้อย่างสวยหรูไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเสมอภาคนะครับเรื่องครูนักเรียนต้องได้รับการสนับสนุนส่งเสริมแต่ เราจะทำได้ไหมถ้าไม่มีขบวนการไม่มียุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการด้านงบประมาณที่ชัดเจนนะครับเราจะต้องลดส่วนกลางนะครับเขาบอกว่า กระทรวงศึกษาประเทศไทยเนี่ยเป็นกระทรวงศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทำไมเราจะลดส่วนกลางลงไปเพิ่มงบประมาณในส่วนของโรงเรียนของนักเรียนของครูนะครับนี่คือปัญหาที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่มีความชัดเจนในพรบการศึกษาฉบับนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยการศึกษาคือหัวใจในการพัฒนาคนพัฒนาชาติ ครูทั้งประเทศรอพรบฉบับนี้แต่พรบฉบับนี้นะครับยังมีข้อบกพร่อง ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขอีกมากมายนะครับแล้วก็หวังว่า เรื่องของยุทธศาสตร์ในการที่จะ บริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพจะเกิดขึ้น เพิ่มอีกหมวดหนึ่งตอนนี้เรามี12หมวดผมอยากให้เพิ่มยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้การศึกษาไทยเจริญก้าวหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านกิตติศักดิ์ต่อไป